สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไปขึ้นเขาวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปห้วยเนาะ ลงห้วยลงน้ำนะครับ FC ไปหาอยู่หากินเนาะ เมื่อวานนี้ก็ได้เยอะนะครับ FC ได้ปลาเนาะ โอ้ แจ๋วเลย มีทั้งปลานวลจันทร์ ปลาตะเพียนเนาะ มีทั้งปลากดคั่งนะครับ FC ก็เมื่อวานนี้ก็ลงเขาลงห้วยเต็มที่เนาะ โอ้ อาบน้ำเย็นสบายนะครับ FC อาบไปเล่นน้ำสบาย ครับ ทีนี้นานเข้านานเข้าหนาวนะครับ FC ได้ขึ้นมายืนตากแดดเนาะ เพราะว่าน้ำมันเย็น น้ำหนา มันหนาว อ้าว เมื่อวานนี้ก็ไปลงห้วยแล้วเนาะ วันนี้ก็เปลี่ยนขึ้นเขา เมื่อวานนี้ว่าจะขึ้นเขาเนาะ แต่ไม่ได้ขึ้นนะครับ มาขึ้นวันนี้เนาะ ขึ้นไปหาอยู่กินเหมือนเดิมนะครับ FC ก็หลังจากเมื่อวานเนาะ แบ่งปลาเสร็จก็ทำกับข้าวให้ดูเนาะ FC แกงปลาใส่หน่อไม้ดองเนาะ หรือว่าหน่อไม้ส้มนะครับ FC ก็มาดูกัน วันนี้ขึ้นเขามันจะหมานไหม นี่เสียงหายใจผมเนี่ยแตงมากจริงๆครับ มันเหนื่อยเนาะ ลงห้วยไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ลงน้ำเนี่ย แต่ขึ้นเขาเนี่ยครับ FC โอ้โห นี่ เดินขึ้นตามหลังเนาะ ขึ้นไปกับบ่าวปุ้ยช่างพงเนาะ แล้วก็บ่าวเตยเนาะครับ FC บ่าวเตยเดินอยู่ เดินขึ้นอยู่ ค่อยๆเดินขึ้นเนาะ FC เนาะ เดินเร็วไม่ได้นะครับ เหนื่อย โอ้ ผมว่าเนาะ ถ้าขึ้นทุกวันนี่เหนื่อยทุกวัน ขึ้นไป เอ้า แบบนี้แหละครับ FC คนอยู่ในหุบเขาเนาะ ก็ต้องขึ้นเขาบ้างเนาะ ถ้าไม่ขึ้นนี่ มันก็เป็นยังไงไงอยู่เนาะ FC เนาะ แต่ถ้านี่ตั้งแต่เกิดมาก็ยังขึ้นเขาเนี่ยยังไม่ครบทุกลูกนะครับ FC ขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นได้แค่ปีหนึ่งก็ได้แค่สองภูเนาะ ขึ้นเขา โอ้ย ใกล้จะถึงตรงที่พักแล้วนะครับ FC ที่พักเหนื่อยเนาะ จุดแรกนะครับ FC เมื่อวานนี้ก็ โอ้ พูดถึงเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ โคตรมันจริงๆ เลยครับ FC ได้ปลาเยอะจริงๆ หากินในน้ำนี่ สบายอย่างไม่สบายอย่างเนาะ ลงน้ำก็กลัว กลัวนะครับ FC กลัวจระเข้เนาะ ถ้าขึ้นเขาก็ไม่กลัวเท่าไหร่ เพราะว่ามีเพื่อนเนาะ มีน้องหมานู่น นั่งตุบบุ่มอยู่นะครับ FC เนาะ ยังไม่ถึงเลย ผม นี่ครับ ใกล้จะถึงที่พักแล้ว ไม่รู้เขาหายไปไหนหมดแล้วนะ น้องหมาเห่าก็ไม่ ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว น้องหมาเห่าก็ ขึ้นมานั่งพักก่อนเนาะ นี่ครับ ก็ถึงแล้วเนาะ โอ้ นี่ครับ โอ้ นู่น มองทีนี้มองไปเห็นภูหลวงแล้วนะครับ FC นะครับ นี่ นู่นนะ เสียงช่างพงอยู่นู่น อยู่ในป่านะครับ FC มันจะเป็นร่องน้ำเนาะ หรือว่าห้วยนะครับ FC ก็นี่ครับ กำลังเดินขึ้นมาเนาะ ครับ ก็มา ครับ ก็ไป เดินขึ้นเขาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มา ไป ได้ขึ้นมาได้ครึ่งเขาแล้วเนาะ ก็ทีนี้เราก็ได้ยินเสียงน้องหมาเห่า ก็ขึ้นไปดูนะครับ FC โอ้ มันไล่หนูไม่ทันเนาะ เสียงสนั่นเลยนะครับ FC ก็ไป เดินขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ยังไม่ถึงหลังเขานะครับ ก็มาลุ้นกันนี่ วันนี้ไปสี่คนเนาะ บ่าวปุ้ยด้วยเนาะ ก็มาขึ้นหาอยู่หากินนะครับ FC คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ